แปดสิบบาทจ้ะ อ่า นี่จ้ะเงินทอนจ้าขอบคุณนะจ๊ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะจ๊ะ
โอ้โหคุณแม่ค้า สวยจังเลยนะครับวันนี้นี่ กางเกงใหม่ใช่ไหมเนี่ย
พี่พี่ดูออกด้วยเหรอ
โอ้โห
เป็นไง
สวยมากไม่ใช่แค่กางเกงนะนี่รองเท้าใหม่ด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยพี่ดูออกด้วยเหรอ ใช่พี่พอดีว่างวดเนี้ยถูกหวยมาก็เลยจัดมาเลยสองชิ้นเป็นไงกางเกงรองเท้าเข้ากันสุดๆ
นี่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 จังหวะชายลงมาเนี่ยเห็นนะเธอทำเล็บใหม่นะคุณแม่ค้า
เอ้ยอุ้ยพี่รู้ด้วยเหรอเป็นไงสีใหม่ ยาวกว่าเดิมด้วย
โอ้โห ใหม่ทั้งตัวใหม่ทั้งชุดใหม่หมด
เฮ้ยพี่บ้านะเขินนะก็คนมันถูกหวยอะนานๆทีจะถูก
ที่รัก
เออค่ะ
เขามาแล้วรอนานเปล่า
ไม่นานเลยค่ะสบายมาก
โอ้ยนึกว่านานไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้ไง
ไม่นานไม่นานเลยปะไปดูหนังกันดีกว่าไหม
แต่ขอแป๊บหนึ่งได้ไหม
อะไรอ่ะ
เขาไปทำอะไรมา เขาไปทำอะไรมา
ไปทำอะไรมาไม่รู้แต่ เธอสวยที่สุดอยู่แล้วไง
ไม่เอาที่เราเอาแบบอย่าทำเป็นเล่นเจาะจงเลยไปทำอะไรมามันแบบยังไงมันดูแบบยังไง
ไปทำชุดใหม่มา
โอ้ชุดที่ใส่เป็นสิบปีแล้วนี่
พี่หนูนั่งอยู่ตรงนี้ยังดูออกเลย
เออ
จริงเหรอ
นี่ใส่เป็นสิบปีถ้าเอามือทำงี้ขาดเลยชุดเก่ามากไม่ใช่ที่รักเอาดีๆไปทำอะไรมาดูให้ออก
ทำผมใหม่มา
โอ้ย สามเดือนทำสามเดือนแล้วนี่ข้างในมีหงอกนะนี่ ไม่ใช่เลย
โหแค่นี้ก็ตอบไม่ถูก
เอ้ยไม่เข้าใจ
เออ
โอ้ที่รักก็
คือเรื่องแค่นี้ไม่รู้ได้ไง
พี่ลองมองดีๆ
เอาเป็นว่าเธอสวยที่สุดอยู่แล้วเนาะ
มันสวยมันรู้อยู่แก่ใจแต่ดูให้ออกก็ไปทำอะไรมา
อ่า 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 ซื้อรองเท้าใหม่สร้อยใหม่
โอ้ยซวยแล้วตอบงี้ซวยซวยแน่ๆ
คือมันจะจ่า
อ่า
ลองดูดีๆสิ
อ่า เปลี่ยนแขนใหม่
ฮะ ที่ร้านอันนี้แขนเดิมยังไม่หมดอายุยังใช้ได้ คือกับคนอื่นที่รักรู้หมดเลย
อ๋อ
คนนั้นไปทำอันนี้คนนี้ไปต่อผมคนนี้ไปเที่ยวกับที่รักรู้หมดแต่กับเขาไม่รู้เลย
ใช่ใช่เมื่อกี้ยังทักหนูอยู่เลยนะว่าหนูเปลี่ยนสีเล็บมาทั้งที่มันก็สีไม่ได้แตกต่างมากแต่ทำไมดูออกก็ไม่รู้นี่พี่เป็นคนแรกเลยนะที่ทักหนูเรื่องเล็บอะ
นี่ นี่
ไม่ต้อง
นี่
ขา
รู้หมด
และนี่กางเกงขาสั้นปกติก็ใส่กางเกงขาสั้นขายของอยู่แล้วแต่เขาดูออกด้วยว่าเนี้ยตัวใหม่ไม่รู้ว่าดูจากตรงไหน
อืม อืม
เออเออ
นี่ยืนขายมาทั้งวันไม่มีใครทักเลยอ่ะเนี่ยทักคนแรกเลยนะ
เออ
เออโอเคที่รักน่าจะไป ทำทำทำอะไรทำอะไรทำทำทำ
เนี่ยมันเจ็บมันไปเจ็บตัวมาเนี่ย
เออ ไม่พี่ลองดูดีๆนี่นั่งตรงนี้ยังเห็นเลยอ่ะ
เจ็บตัวมาด้วยเหรอ
เออไปเจ็บตัวมาไม่เห็นจะจ่าเลย
โหยแบบนี้ต้องทายถูกแล้วใบขนาดเนี้ย
เจ็บตัวมาด้วยงั้นงั้นใช่แน่ๆเลยใช่แน่ๆเธอไปทำคางทำหน้าทำตาทำจมูกทำอะไรทุกอย่างมาดูดไขมันมาด้วย
ที่ ทำแล้วได้เท่านี้ได้เท่านี้
แค่นี้ยังดูไม่ออกอีกเหรอพี่
แฟนตัวเองแท้ๆดูไม่ออก
โอ ย นี่ถ้าเป็นหนูนะ หนูงอนแล้วนะเนี่ยพี่
คือเริ่มแล้ว
นี่นั่งอยู่ตรงนี้ยังเห็นเลยอะ
มีเหตุผลมากกำลังเริ่มอยู่
เออพี่ผู้หญิงเหมือนกันไง
ใจเย็นๆ
โอ้ย จะไปรู้ได้ไงไปทำอะไรมาไปทำบุญมาแล้วไง
ทำบุญ
ทำบุญมาแล้วไง
ทำบุญ ถูกต้องค่ะที่เรารู้ได้ไงเก่งมากเลย
อะไรวะเนี่ย
รู้ได้ไงอ่ะเขาไปทำบุญมา ออร่าเขาชัดมากวันนี้วันนี้เขาดวงดีแน่เลย
โอ้ใช่ใช่ที่รักไปทำบุญใช่ที่รัก
ใช่ที่รักเก่งมาก
เห็นไหม
เห็นไหม
เลยอ่ะ
สวยขึ้นทำบุญแล้วเจ็บตัวด้วยพระขว้างบาตรใส่หรือไงฮะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่พาไปดูหนังแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวแล้วเนาะ
ใช่วันนี้
โอเคไปก่อนนะคุณแม่ค้า
เออพี่ที่หลังก็หัดสังเกตหน่อยนะพี่ ที่กับคนอื่นนะสังเกตจะรู้
ได้เลย ไม่ต้องพูดพอแล้วโอเคไปนะคะไปดูหนังกันนะคะ
ได้ค่ะ
โชคดีนะจ๊ะ
ข้าจะไปรู้ได้ไงว่าทำบุญไม่หยอ